ทำไม เราถึงมองไม่เห็นสิ่งที่อยู่ตรงหน้า บางทีสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิต อาจไม่ใช่สิ่งที่แปลกใหม่ แต่คือสิ่งที่เรียบง่าย และเรามองผ่านมันทุกวัน เหมือนทางเดินกลางป่า ที่ไม่ใช่ทางลัด ไม่ใช่ทางอ้อม แต่มันคือทางตรง ที่ไม่มีใครเลือกเดิน เพราะมันดูธรรมดาเกินไป ธรรมดา จนไม่มีใครเชื่อว่ามันคือคำตอบ แต่ทางนั้นเอง คือทางสายกลาง ที่พระพุทธเจ้า สอนให้คนทั้งโลกเดิน พระสูตรที่วางรากฐานไว้ตั้งแต่วันแรก ที่พระองค์ประกาศธรรม ชื่อว่าธัมมจักกัปปวัตตนสูตร มันไม่ใช่แค่ธรรมะบทหนึ่ง แต่มันคือ การเปิดประตูธรรมะ ทั้งหมด ไม่ใช่คำสอนสูงส่งเกินเข้าใจ แต่เป็นหลักที่เรียบง่าย จนเราหลงลืม อะไรคือสิ่งที่เราเผลอทำเกินไปโดยไม่รู้ตัว ลองมองชีวิตตัวเอง มีเรื่องอะไรบ้าง ที่เราทุ่มเทเกินไป ทั้งที่บางเรื่อง อาจไม่ได้สำคัญจริงๆ บางคนทำงานจนลืมใจ บางคนบำรุงร่างกาย แต่ปล่อยให้จิตใจแห้งเหี่ยว บางคนยึดกฎเกณฑ์ จนชีวิตไม่มีทางเดิน บางคนปล่อยทุกอย่างไปหมด แล้วบอกว่ากำลังปล่อยวาง เราแกว่งไปทางใดทางหนึ่งเสมอ และมักจะภูมิใจ ในความสุดโต่งนั้น นี่แหละ ที่พระพุทธเจ้าชี้ให้เห็น ตั้งแต่คำสอนบทแรก ว่ามีสองทาง ที่ไม่มีประโยชน์เลย คือทางของความเพลิดเพลินเกินไป กับทางของการทรมานตน ไม่ว่าจะหลงไปในความสุข หรือหมกมุ่นกับความทุกข์ ก็ล้วนทำให้หลงทาง พระองค์ไม่ได้บอกให้หยุดเดิน แต่ให้เปลี่ยนทางเดิน ทางสายกลาง คือการเดินแบบมีสติ ไม่ใช่การอยู่ตรงกลางแบบนิ่งเฉย แต่คือการรู้ว่าเมื่อใดควรก้าว เมื่อใดควรหยุด เมื่อใดควรปล่อย เมื่อใดควรยึด เหมือนการเล่นดนตรี เสียงดังก็ไม่ไพเราะ เสียงเบาก็ไม่ชัดเจน แต่เสียงพอดี จังหวะพอดีนั่นคือความลงตัว ทางสายกลาง ไม่ได้หมายถึงความเท่าๆกันทุกด้าน แต่หมายถึงความพอดี พอดีกับธรรมชาติของใจ พอดีกับเหตุและปัจจัย ไม่สุดโต่ง ไม่ประมาท ไม่ผลักตัวเองไปไกลจากความเป็นมนุษย์ แต่ยกระดับมนุษย์ให้เข้าใกล้ความจริง เราจะรู้ได้อย่างไรว่า อะไรคือทางสายกลางในชีวิตเรา ให้ลองสังเกตตอนที่ใจเราเบา ตอนที่เราตื่นขึ้นมาแล้วไม่รู้สึกหนัก ตอนที่อยู่กับคนอื่น แล้วไม่ต้องเสแสร้ง ตอนที่ทำสิ่งหนึ่ง แล้วไม่ต้องใช้ใจไปฝืนใจอีกสิ่งหนึ่ง นั่นคือขณะของความพอดี นั่นคือภาพสะท้อนของทางสายกลาง บางที มันไม่ใช่เส้นทางใหม่ แต่เป็นวิธีเดินบนเส้นทางเดิม ด้วยความรู้ตัว ถ้าใครเคยเดินเขา จะรู้ว่า คนที่ไปถึงยอดไม่ใช่คนวิ่งเร็ว แต่คือคนที่เดินด้วยจังหวะที่สม่ำเสมอ การปฏิบัติธรรม ก็ไม่ต่างกัน ไม่ต้องวิ่ง ไม่ต้องนั่งนานหลายชั่วโมง ไม่ต้องละชีวิตฆราวาส แค่รู้ตัวทุกครั้งที่ใจเราไหลไป แล้วค่อยๆพากลับมาอยู่กับตัวเอง ทางสายกลางกับชีวิตประจำวัน เกี่ยวกันยังไง เวลาเราเจอความขัดแย้ง คำถามที่ควรถามไม่ใช่ใครผิด แต่คือใจเรากำลังเอียงไปทางไหน ถ้าใจเอียงไปโกรธ เราก็ไม่เห็นความดีของอีกฝ่าย ถ้าใจเอียงไปอ่อนเกินไป เราก็ไม่กล้าบอกความจริง แต่ถ้าใจตั้งตรง เราจะพูดสิ่งที่ควรพูด โดยไม่ต้องทำร้ายใคร และไม่ละเลยตัวเอง ทางสายกลางในความสัมพันธ์ ไม่ใช่การพยายามให้ทุกคนพอใจ แต่คือการอยู่กับใจ ที่เท่าทันความจริง กล้ายอมรับ และกล้าแสดงออกอย่างมีเมตตา บางครั้ง เราต้องกล้าถามตัวเองว่า เราใช้ชีวิตอยู่บนทางสายกลางจริงไหม หรือแค่กลัวการเปลี่ยนแปลง เลยเลือกความพอดีแบบปลอมๆ ทางสายกลาง ไม่ใช่ข้ออ้างให้ไม่ทำอะไร แต่คือพลังของความสมดุล ที่นำไปสู่ความก้าวหน้า บางคนบอกว่า ถ้าใช้ชีวิตสายกลาง แล้วจะไปถึงเป้าหมายได้อย่างไร คำตอบคือ เป้าหมายที่แท้จริง ไม่ใช่สิ่งที่อยู่ไกล แต่คือความสงบในทุกก้าวที่เดิน ทำไมธัมมจักกัปปวัตตนสูตร จึงสำคัญ เพราะมันคือ สูตรแห่งการหมุนของธรรมะ คือการเริ่มต้นที่พอดี ไม่ต้องมีพิธี ไม่ต้องรอเวลาสำเร็จ แต่เป็นการตั้งล้อของชีวิต ให้หมุนไปในทางที่ควร ในสูตรนี้ พระพุทธเจ้า ไม่ได้สอนให้คนบรรลุธรรมในทันที แต่สอนให้รู้จักมรรคมีองค์แปด ซึ่งไม่ใช่เส้นทางลี้ลับ แต่คือการใช้ชีวิต อย่างมีสัมมาทิฏฐิ มีสัมมาสมาธิ มีสัมมาวาจา มีสัมมากัมมันตะ ทั้งหมดคือเครื่องมือของคนธรรมดา ที่อยากใช้ชีวิตอย่างไม่หลง มันคือแผนที่ ที่ไม่ต้องเปิดก็จำได้ ถ้าเราอยู่กับมันทุกวัน แล้วเราจะเริ่มเดินทางสายกลางได้ยังไง เริ่มจากจุดเล็กๆ กินอาหารด้วยความรู้สึกตัว พูดน้อยลงแต่ฟังให้มากขึ้น วางโทรศัพท์แล้วมองหน้าแม่ให้เต็มตา ยิ้มให้คนที่ไม่เคยได้ยิ้มจากเรา นั่งนิ่งๆสิบนาที ไม่ต้องรอให้วุ่นก่อนจึงหยุด ทุกอย่างล้วนเป็นการเดิน ไม่มีใครกำหนดก้าวที่ถูกต้อง มีเพียงใจที่รู้ว่า ตอนนี้พอดีหรือยัง ถ้าใจเราสงบ แม้จะอยู่ท่ามกลางความวุ่นวาย นั่นคือทางสายกลางกำลังเกิดขึ้นแล้ว ถ้าเราสามารถอยู่กับความทุกข์ โดยไม่ผลักไส และไม่ดึงรั้ง ถ้าเรามองคนที่เกลียดเรา โดยไม่หลีกหนีหรืออาฆาต ถ้าเราสามารถนั่งกับตัวเอง โดยไม่ต้องเปิดเสียงใดมาบรรเทา เรากำลังเข้าใกล้คำสอนของพระพุทธเจ้า ไม่ต้องรอให้บรรลุ ไม่ต้องเข้าใจธรรมะ ทุกบท แค่เริ่มอยู่กับใจที่เท่าทัน มันคือประตูที่เปิดได้เสมอ ธรรมะไม่ได้ซ่อนอยู่บนยอดเขา แต่มันอยู่ในทุกครั้งที่ใจเราวางพอดี วางสิ่งที่ควรวาง ถือสิ่งที่ควรถือ ยิ้มให้ความไม่แน่นอน ยอมรับความไม่สมบูรณ์ แล้วล้อธรรมจักรก็จะหมุน ในใจของเราเอง เหมือนวันแรกที่พระพุทธเจ้า เปล่งเสียงธรรม ให้โลกนี้ได้รู้ว่า ความพอดี คือเส้นทางของผู้มีปัญญา บางครั้งการอยู่เฉยๆ คือความกล้าระดับสูงสุด ในวันที่ทุกอย่างวิ่งเร็ว เราถูกกระตุ้นให้ต้องรีบคิด รีบตอบ รีบสำเร็จ รีบมี รีบเป็น ใครเดินช้า กลายเป็นคนตกยุค ใครนิ่ง กลายเป็นคนไม่รู้เรื่อง แต่ถ้าหัวใจไม่มั่นคงพอ ความรีบนั้นจะพาเราหลงทางไปไกล การเลือกที่จะเดินสายกลาง จึงไม่ใช่การอยู่นิ่งแบบไม่ทำอะไร แต่เป็นการรู้ว่า สิ่งใดควรขยับ สิ่งใดควรปล่อย สิ่งใดควรเงียบ สิ่งใดควรพูด พระพุทธเจ้าไม่เคยบอกให้คนหยุดชีวิต แต่สอนให้ใช้ชีวิตด้วยปัญญา ปัญญาไม่ได้แปลว่าต้องรู้มาก แต่คือการมองเห็นความพอดี ในจังหวะของความเป็นจริง ไม่หลอกตัวเอง ไม่อ้างธรรมะ เพื่อกลบความกลัว ไม่เอาความดีไปข่มคนอื่น แต่รู้จักอยู่กับความจริงโดยไม่หนี เราจะรู้ได้อย่างไร ว่าเราหลงทาง ลองฟังเสียงในใจตอนเงียบ เสียงนั้นบอกอะไร มันเร่งให้เราเป็นอะไร มันดึงเราให้หนีจากความรู้สึกไหน ถ้าเสียงนั้นเต็มไปด้วยความอยาก อยากเก่ง อยากรวย อยากดี อยากเป็นที่ยอมรับ โดยไม่มีรากของเมตตาและสติ นั่นคือสัญญาณของการเอียง แต่ถ้าเสียงนั้นเบาและมั่นคง เป็นเสียงที่ชวนให้เข้าใจตัวเอง ให้อภัย ให้วาง ให้เห็นคุณค่าของสิ่งเรียบง่าย เสียงนั้นพาเรากลับมา สู่ทางที่เป็นกลาง แม้จะไม่มีใครเห็น แต่ใจจะรู้ ความสงบไม่ใช่การไม่มีปัญหา แต่คือความสามารถในการไม่สถาน แม้จะมีปัญหาอยู่ตรงหน้า เราทุกคนมีปัญหา แต่ไม่ใช่ทุกคนจะมีทาง เดินท่ามกลางปัญหา คนที่มีทางสายกลาง จะไม่ถูกปัญหาลากไป แต่จะเลือกทางเดิน ท่ามกลางพายุ เหมือนต้นไผ่ ที่ลู่ตามลมได้ แต่ไม่หัก ยืดหยุ่น แต่ไม่เสียราก นั่นคือภาพของผู้ปฏิบัติตามธรรมะ ไม่ใช่คนที่แข็งกร้าว ไม่ใช่คนที่นิ่งเฉย แต่คือคนที่รู้จังหวะของชีวิต รู้ว่าจะวางตรงไหน เพื่อให้ชีวิตไม่ล้มลง ชีวิตที่เดินทางสายกลาง ไม่ใช่ชีวิตที่ไม่มีอารมณ์ อารมณ์ยังมีอยู่ แต่ไม่ถูกอารมณ์พาไป เวลาโกรธ รู้ว่าโกรธ เวลาเศร้า ไม่หลบเลี่ยง เวลาเจ็บ ไม่ต้องฝืนยิ้ม แต่ทั้งหมดนั้น คือการอยู่กับมันอย่างเข้าใจ ไม่ตัดสิน ไม่หลง ไม่ต้องแสดงออกให้ใครรู้ แต่รู้เองในใจว่า เราไม่ได้หลุดจากทาง มรรคมีองค์แปด ทางสายกลางที่ใช้ได้ในทุกวัน บางคนอาจคิดว่า มรรคมีองค์แปดเป็นของพระ เป็นของนักปฏิบัติธรรมเท่านั้น แต่จริงๆแล้ว มันคือเครื่องมือของคนธรรมดา ทุกวันเราต้องคิด นั่นคือโอกาสของสัมมาทิฏฐิ ทุกวันเราต้องพูด นั่นคือพื้นที่ของสัมมาวาจา ทุกวันเราต้องทำงาน นั่นคือบทเรียนของสัมมากัมมันตะ ทั้งหมดไม่ต้องรอเวลาเข้าวัด แต่ทำได้ในตอนที่ยืนรอไฟแดง ในตอนล้างจาน ในขณะที่ลูกน้อยร้อง ในช่วงเวลาที่หัวใจเหนื่อย แค่รู้ตัว และค่อยๆตั้งใจ ให้ถูก ให้พอดี ให้เป็นประโยชน์ ทางสายกลางไม่ได้เปลี่ยนโลก แต่มันเปลี่ยนใจเรา และเมื่อใจเปลี่ยน ทุกสิ่งที่มองเห็นก็เปลี่ยนตาม จากความเกลียด กลายเป็นความเข้าใจ จากความกลัว กลายเป็นความสงบ จากความอยาก กลายเป็นความพอ คนที่เดินสายกลาง จะไม่หลงกลกับคำชม และไม่จมอยู่กับคำตำหนิ เพราะรู้ว่าเสียงทั้งหมด ล้วนเกิดและดับ เหมือนลมที่พัดผ่าน อย่าให้ความสุดโต่งทำให้ใจเราหนัก และอย่าปล่อยความเฉยเมยทำให้ชีวิตหยุดนิ่ง จงอยู่ตรงกลาง ด้วยหัวใจที่ไม่แข็งกระด้าง และไม่อ่อนแอ อยู่ตรงกลาง ด้วยความเข้าใจ ไม่ใช่เพราะกลัวเปลี่ยนแปลง อยู่ตรงกลาง เพราะรู้ว่า ตรงนี้แหละ คือจุดที่เรามองเห็นทุกอย่างได้ชัดที่สุด เหมือนพระพุทธเจ้า ที่มองเห็นทุกข์และดับทุกข์ เพราะทรงเลือกเดินทางสายกลาง ไม่ใช่เพราะทรงไม่มีอารมณ์ แต่เพราะทรงเข้าใจธรรมชาติของใจ บทสรุปสุดท้ายไม่ใช่คำตอบ แต่คือการกลับมาเริ่มต้นใหม่ในใจเราเอง ในทุกวัน เราจะมีโอกาสเอียง เอียงไปทางรัก โลภ โกรธ หลง แต่เราก็มีโอกาสที่จะตั้งตรงใหม่ เหมือนเข็มทิศที่สามารถปรับได้ทุกเมื่อ หากเรากล้าหยุด แล้วดูว่าเรากำลังไปทางไหน ธัมมจักกัปปวัตตนสูตร ไม่ใช่เรื่องของอดีต แต่คือประตูที่เปิดได้ในทุกเช้า คือทางที่รอให้เราเลือกเดิน ไม่ต้องยาก ไม่ต้องแปลก แค่เดินด้วยใจที่รู้ทัน ทุกก้าวคือการหมุนของธรรมจักร ทุกวันคือการปฏิบัติ ทางสายกลาง ไม่ใช่ทางที่มีผู้คนมาก แต่คือทางที่หัวใจจะเบาขึ้นทุกครั้งที่ก้าวไป บางที สิ่งที่ยากที่สุด ไม่ใช่การเดินให้ไกล แต่คือการหยุดเมื่อถึงจุดที่พอดี หลายคนเชื่อว่า ความสำเร็จคือการเดินไปเรื่อยๆ คือการไปให้ไกลกว่าที่เคย คือการทำให้มากกว่าคนอื่น แต่พระพุทธเจ้ากลับสอนว่า ความสำเร็จไม่ใช่แค่การไปถึง แต่คือการรู้จักพอ เมื่อถึงจุดที่พอดีแล้ว ในทางธรรม การหยุดในเวลาที่ควรหยุด การนิ่งในเวลาที่ควรนิ่ง คือปัญญาที่ลึกกว่าการรู้มาก เพราะใจของคนไม่ได้พังเพราะรู้ไม่พอ แต่มักพังเพราะไม่ยอมหยุดแม้รู้แล้ว ธรรมะไม่ได้สอนให้คนละความพยายาม แต่สอนให้พยายามด้วยความรู้ตัว เหมือนการปลูกต้นไม้ ถ้ารดน้ำมากไป รากจะเน่า ถ้าน้อยไป ต้นจะเฉา สิ่งที่ต้องการคือความพอดี ชีวิตก็เช่นเดียวกัน เราไม่จำเป็นต้องพยายามทุกอย่าง ไม่ต้องกวาดทุกโอกาส ไม่ต้องวิ่งให้ทันทุกคน แต่ต้องรู้ว่า อะไรคือหน้าที่ อะไรคือสิ่งที่ควรละ อะไรคือทางที่ควรเดิน ทางสายกลาง จึงไม่ใช่การยืนเฉยๆ แต่คือการเดินอย่างไม่หลง อย่างไม่เร่ง และอย่างไม่หนี ชีวิตเราไม่วุ่นวายเพราะโลก แต่วุ่นเพราะใจเราเอียงไปหาโลกโดยไม่รู้ตัว ใจที่หิวความสำเร็จ จะไม่รู้จักพอ ใจที่หิวความรัก จะไม่รู้จักให้ ใจที่หิวความสงบ จะกลัวทุกเสียงรบกวน ใจที่หิวความว่าง จะเบื่อแม้แต่ลมหายใจของตัวเอง และเมื่อหิว เราก็วิ่ง เมื่อวิ่ง เราก็หลง แต่หากรู้จักหยุด ตั้งสติ ฟังใจตัวเองอย่างแท้จริง เราจะพบว่า ทุกอย่างที่ตามหา ไม่ได้อยู่ไกลจากใจเลย ทางสายกลาง ไม่ใช่คำพูดสวยงาม แต่คือการลงมือใช้ชีวิต อย่างมีปัญญาในทุกลมหายใจ บางคนบอกว่า ทางธรรมไม่เหมาะกับโลกปัจจุบัน แต่จริงๆแล้ว โลกปัจจุบันต่างหากที่ต้องการธรรมะ เพราะโลกเรามีทางเลือกเยอะเกินไป เยอะจนลืมว่าจุดหมายอยู่ตรงไหน เยอะจนเหนื่อย เยอะจนใจกลายเป็นคนแปลกหน้าของตัวเอง ทางสายกลางจึงไม่ใช่แค่ทางออก แต่มันคือทางกลับบ้าน กลับมาหาตัวเอง กลับมาหาความสงบ กลับมาเข้าใจว่า ทุกอย่างที่เกิดขึ้น มีเหตุและมีทางดับเสมอ สุดท้าย สิ่งที่เราควรถามตัวเองไม่ใช่ว่า เราจะไปไหน แต่คือ เรากำลังเดินอย่างไร หากเดินด้วยความรีบร้อน แม้ทางถูก ใจก็จะเหนื่อย หากเดินด้วยความหลงไหล แม้ถึงจุดหมาย ใจก็จะไม่อิ่ม หากเดินด้วยความอาฆาต แม้ชนะ ใจก็จะไม่สงบ แต่ถ้าเดินด้วยความเข้าใจ เดินด้วยใจที่รู้จักวาง รู้จักพอดี รู้จักเงียบ รู้จักฟัง รู้จักให้อภัย รู้จักรักตัวเองแบบไม่เห็นแก่ตัว นั่นแหละคือทางที่พระพุทธเจ้าชี้ให้เดิน ธรรมจักรจะไม่หมุน หากใจยังยึดติด แต่เมื่อใจยอมวาง แม้เพียงเล็กน้อย ล้อธรรมก็เริ่มขยับ ในวันนั้น พระพุทธเจ้า ทรงแสดงธรรมครั้งแรก แต่ในวันนี้ ธรรมะ บทนั้นอาจกำลังเปลี่ยนชีวิตของใครบางคน ไม่ต้องบรรลุ ไม่ต้องเป็นพระ ไม่ต้องเข้าใจธรรมะทุกบท แต่แค่เริ่มตั้งใจอยู่กับปัจจุบันอย่างพอดี นั่นคือจุดที่ธรรมะเริ่มทำงาน นั่นคือจุดที่ทางสายกลาง เริ่มปรากฏ